ว่า
เอาเหรอ อ้าว สวัสดีค่ะ อ้าว แนะนำตัวหน่อยสิคะ ผมชื่ออะไร
เอาชื่อสัญญาณแท้กันนั้นเถอะครับ
โอ้โห พูดไม่ชัดเจนเลย เพชรแท้ นามสกุล
โกจันทึกครับ
โกจันทึก อ้าวคุณ เชิญ คนต่อไปครับ
เด็กชายวัฒนาสาธุวันครับ
ชื่อ มองกล้องสิ
พี่ครับ
เออ
เรียนสุดแล้ว
ปิดเทอมทำอะไรครับพี
อยู่บ้านครับ
อืมวันนี้ครูมดมาทำอะไร พามาทำอะไร
เดี๋ยวเก็บมาเก็บมาเมืองครับ
เก็บบักม่วง <laughs> นอกจากเก็บบักม่วงแล้วครูมดพามากินอะไรเนี่ย
ตามแขก
น้ำแข็งใสครับ
เออ กินน้ำแข็งใสตอนฝนตก แล้วคุณเหวยล่ะ กินน้ำแข็งใสฝนตกเนี่ยมันเข้ากันไหมครับ
มาเขาเลยครับ
ไปเข้าครับมันหนาวครับ
เออเป็นการฆ่าเวลาระหว่างรอฝนตกนะครับ
ครับ
อืม อ่า แล้วคุณไออุ่นล่ะครับ ฝั่งนี้คือ อ่าเด็กชาย อะไรแนะนำตัวหน่อยสิ ไออุ่นครับ
เอาผมยังไม่รู้
ชื่อจริงชื่อคุณอะไร
ไปอุ่นไม่สนใจ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะไออุ่น นี่คืออะไรอ่ะหืม
พี่ออนตอบแนะนำเลย
มันคืออะไรเหรอครับ
อะไรเยอะจัง
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ดูไม่เป็น
บ่ายสาม
ไหนโชว์คุณมดหน่อยสิมันเป็นสีอะไรอ่ะ
สี่โมงแล้วเนาะ
ใครซื้อให้อ่ะครับ อืม สวัสดีค่ะ คนนี้
อ่าใหญ่สุดเลยครับ
น้องอิงออน อะไรใหญ่สุด
น้ำหนักหกสิบ
เหวยบูลลี่พี่เหรอ
มันใหญ่สุดในโรงเรียนละหนัก
น้องอิงออนนะคะชื่อจริง ชื่อจริงเด็กหญิงอะไรคะ
หญิงก็กระหนกแสนคึกค่ะ
เด็กหญิงกรกนกใสจันทึกกรกนก
ดังดัง
อันนี้เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมลูก อันนี้กำลังรับประทานอาหารเย็นถูกไหม
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ แล้วตอนค่ำอีกจานหนึ่ง
บอค่ะ
อ๋อเหรอ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะ
กี่โมงแล้วพี่
โอ้ย บรรยากาศบ้านกุดน้อย ตอนนี้ฝนตกหนักมาก ๆ ตอนนี้เราติดฝนอยู่ที่ร้านค้าในหมู่บ้านนะคะครูมดก็เลยพาเด็กๆหลบฝนที่ร้านบ้านแม่ตีบนะคะ
ไอ้อุ่น
สมาชิกมีน้องไออุ่น น้องอิงออนป
น้องพี่เหวย
ห้า น้องเหวยปสอง น้องพีปสอง
โอ้ทำไมทำไมฟันพี่วีมันสีแดง
อืม
แดงไอ้ยังแดงอยู่
อืม ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็เชิญมาแวะรับประทานอาหาร หรือแวะ เอาไม่ใช่อาหารดิ แวะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนาะเชิญชวน
น้ำแข็งไหล
เออ และน้ำแข็งใสนะ ต้องดูหน้าคนอร่อย เนาะกินสองถ้วยเลยอะ
คุณอย่าไปตาก
สองถ้วยว่าอร่อยหรือคุณมดเลี้ยงวะ ล้อเล่นนะอืม
อย่าไปตากฝน
อ่าโอเค bye bye วันนี้เราจะจบคลิปแค่นี้เนาะ
คุณมาขายอุ่นตากฝนค่ะ.